เอาครับมื้อนี้ก็ได้มาส้ำหมายคือเก่า เอามาเก่าหลังครับวันนี้เดี๋ยวมาลองเบิ่งสิเป็นจั่งใดกันเหยื่อเหยื่อเก่าครับปลาแดกเน่า ก็สิได้เลาะใส่บางพุ่นละ บางพูนพุ่นละ เอ๊ะ ดิ <laughs> มากับตัวหน่อยครับ เดี๋ยวจะเลาะใส่ครับทางพุ่นครับเมื่อนั้นก็พ่อมีโตอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาถาเบิ่งกะใส่แล้วแล้วเนาะครับ ใส่ได้ทั้งหมด หกหลัง เพราะพื้นที่พอสำเนียพอแล้ว โอ้ครับบุญนะผลแต่ว่าปลามันขึ้นขึ้นหลายเลยพวกปลาซิวปลานะ กุ้งก็หลายครับ กุ้งนี่กุ้งหน้าได้ใส่แล้วประมาณหกหลัง มันพื้นที่พอน้ำมันแห้งก่อนครับเดี๋ยวมาถาลุ่นมือน้ำกันครับมื้ออื่นเช้าว่าสิเป็นแนวใด เดี๋ยวเอาบรรยากาศตอนเช้ามาเบิ่งน้ำกันครับผม ว้าว สวัสดียามเช้าครับ บรรยากาศยามสีเช้า อากาศกำลังดีครับหมอกกำลังลง เบิ่งครับเบิ่งปลามันขึ้น น้ำมันบกปลาขึ้นมันเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ เอาเอามายามเบิ่งน้ำกันครับน้ำบกจนแห้งหมดแล้วครับเดี๋ยวมายามเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเป็นไง โอ้ น้ำจนแห้งแล้วครับข้างตะลิงเลย ข้างมันเลย โอ้ปลามันขึ้นเป็นตะไหนเนี่ยปลากระเดิด เอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับ หลังนี้เป็นไงข้างจะดูด้วย โอ้เอาบ่ถึง เอา มาเบิ่งน้ำกันครับ อย่าใหม่กันลงไปบ่ถึง ชึบชึบโอ้เบิ่งปลาคนนะ ปลามันขึ้นพวกปลากระเดิดมันหูจักว่าน้ำมันจะแห้ง เคลียร์หยาบซะละ ชึบอ่าเข้าแล้ว น้ำบกครับแห้งแค่เดเลยลองเบิ่งก่อนที่มีตัวโอ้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  โอ้ โอ้ผมไม่ธรรมดาครับ พอมีครับพอมีโตครับ ปลาเขาน้ำครับ โอ้ โหแต่สวด เห็นครับ พอมีพอมีโอ้ ไม่ไม่ไม่น้อยนะเนี่ย ไม่น้อยเนี่ยหลายเติบครับ โอเคผ่านแล้วหลังเนี่ย เอา นี่ครับ ผ่านผ่าน เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับ เดี๋ยวจะให้เก็บไว้ก่อนหมุนหมุนหมุนไว้ อ่ะ เดี๋ยวยางเบื้องหลังต่อไปก่อนครับ พวกนี้พวกนี้น้ำบก บกจนวิดอันนี้เลย เอา ชุบ อุ๊บมันหลุดเออที่เป็นแนวใด ปึ๊บ โอ้ปลาครับบนปลาซิวมันเขานั่น โอ้ยมีแต่พี่ปลาซิวออกมาอ่อยต่อยเลย โอ้มันนี่ครับปลามันสุบหัวเขานี่ครับ <laughs> บ่เบิ่งผมไม่เห็นเบิ่งปลา ปลามันสุบหัวเขาไว้นี่โอ้ปลดหญ้าครับปลาซิวไอ้นี่มันโตกระเทินครับ สุบหัวเขาด่าง ตัวนี้กุ้งบ่ค่อยมีมีอยู่น้อยหนึ่ง แต่ว่าปลาซิวที่ครับเบิ่งนี้มันสุบหัวเขานี่ <laughs> โอ้ออกยาก เดี๋ยวก็ถึงหมอง เอาก็เดี๋ยวไปปลดกันนี่พุ่นครับ โอ้น้ำแห้งครับ <coughs> เขาเจ้าปล่อยน้ำหมอง เมื่อน่ะผมยังใส่อยู่ในทุ่งนา แต่ว่าปลานี่หลายพวกปลาคอปลานี่ให้ขึ้น อ้วอ้วเบี้ยอ้วเบี้ยเต็มอยู่ ปลากระเดิด โอ้บกแห้งครับน้ำน้ำบกแห้ง เขาจะปล่อยน้ำออกบ่รู้กันนะปล่อยออกอย่าง จึ๊บโอ้โห บ่ถึง โอ้เศร้าเลยเด้ เศร้าเลยยุ่งมันยังอันนี้อยู่ เขี่ย ยังบ่ถึงครับแขนสั่น ชึบ ว่าสิบ่เข้าว่ามันสิบ่เข้านะครับก็เลยมาใส่เห็นมืดเหยื่อเป็นเหยื่อเก่านะครับ เอ้าเบิ่งหลุนกันเบิ่ง ฟึบฟึบฟึบ โอ้ แต่สวดด้วยกันครับมีปลาเข็งหน่อยนะครับ หนามมันบกแล้วปลาเข็งเริ่มเขาแล้ว เหียน้ำครับ เอ้าโอ้ยกระปูกระปูเฮ็ดเส้นนี่แหละครับ หัวปลาเข็งซุปของเลยพวก <coughs> นั่งนี่ โอ้ปลาขึ้นดีแท้ หาเบ็ดมาสิดมันก่อนนะ เอาเบิ่งอีกหลังครับ ใส่ไว้ทั้งหมด ห้าหกหลังนะครับใส่ได้แค่หกหลังเพราะว่ามันบ่มีพื้นที่ใส่น้ำมันแห้ง เนาะ แต่คือสวด เอาเอา พอมีครับพอมีครับ เออมีปลาเขานำมาเที่ยวเนี่ย เพราะว่าน้ำมันบกนะครับปลามันบ่หูดมันบ่จักมันสิไปใส่ บ่หน่อยนะครับบ่แม่นหน่อย หลาย มันนั่งปลดปลาซิวนี่ก็บ่แม่นคอยแล้วเนี่ย <coughs> มันสุบ ถ้ามีหลอบมาดับนะหลอกดักปลาตัวใหญ่นะครับ ผมว่าน่าสิได้อยู่ เอาเบื้องหลังที่หาครับ อึ๊บ อึ๊บชึบชึบ ชึบชึบ ชึบโอ้โหปลา ซิว ลูกปลาเค็งหน่อย เอา ผมมีอยู่ครับ <coughs> ผมมีอยู่กินต้ม <coughs> อ่ะพอได้โตอยู่ครับผม โอ้สิอ่อนปลาได้ปลามันขึ้นมาเนี่ย เฮ็ดจะได้ครับมันดีวะ แหก็บ่มี <laughs> มาเบื้องหลังนี่ครับ น้ำบกปลาครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่แต่ว่าเห็นแต่ปลาซิวมันเห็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 นหัวปลาบ่ครับ เห็นหัวปลาบ่ <laughs> หัวปลาซิวมันสุบเข้าแต่บ่ฮู้ว่าสิมีกุ้งบ่ โอ้น้ำมันคือลงเร็วแท้นะ เอ้ย เอาเดี๋ยวลองมายกเบิ่งว่าสิมีจักโตบ่ แต่ว่าที่แน่ๆเห็นปลาซิวแล้วนางปลดกันสนั่นหวั่นไหวแล้วฮึบ แตกสวดๆบ่ โอ้ พอมีอยู่ครับ อืม อืมพอมีโตอยู่ พอได้มุกได้ขัวอยู่ครับ แต่ว่ากุ้งบ่เข้าครับตัวนี้บ่เห็นเข้า นี่ครับสรุปเบิ่ง ผลงานก็ ถือว่า ได้กินอยู่ครับได้มุกได้ก้อยได้แจ่วอยู่ อืมก็ว่าสิใส่พอได้กินครับ หลายเกินคาด นานแล้วครับมื้อนี้